สวัสดีครับวันนี้ก็วัวเตรียมเกวียนแล้วนะครับเดี๋ยวให้ชมวัวเตรียมเกวียนนะครับ ครับเอาวัวเตรียมเกวียนแล้วนะครับ เกวียนเล่มแรกนะครับเนี่ย สวยงามเลยนะครับ เมื่อวัวเตรียมเกวียนแล้วนะครับ ลุงยอมเอาวัวลุงยอมมาตำหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
1 2 3 4 5
นะครับวัวของลุงยอมนะครับนำหน้า โอเคนะ สวยงามเลยนะครับสวยงามเลย คู่นี้เขานิ่งอยู่แล้วนะคู่นี้นะ เขาดีมากเลยคู่นี้ชื่ออะไรนะคู่นี้ชื่ออะไรครับ
ช้างลูกแผน
คุณช้างคุณแผนนะครับวัวลุงยอม ไล่ภูมิ
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้มายก
เล่มแรกนะครับเล่มแรกเข้าประกบเข้าเทียมเกวียนเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวพาชมแต่ละทีม นะครับ นี่
ต่อเป็นแถวยาวเลย
ตอนนี้ก็วัวเข้าเทียมเกวียนเรียบร้อยนะครับแต่ละทีม ครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ คู่นี้ยังไม่ได้เทียม เดี๋ยวคงมา คู่นี้สวยเลยนะครับคู่ขาว น่าจะเป็นวัวขาวลำพูนขาวลำพูนไหมเนี่ย เดี๋ยว ขาวลำพูนไหม ใช่วัวขาวลำพูนไหม เหรอขาวชามใช่ไหมไม่ใช่ขาวลำพูนใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง เอาอยู่ตรงคันนี้อ่ะเล่มนี้อ่ะ นะครับทีมงาน
เสือดำสิงดำอ่ะ
งานสีดำใช่ไหม
เสือดำสิงดำ
<laughs> นี่ครับ สายทีมก็วัวเขาเตรียมเกวียนแล้วนะครับ วัวก็เตรียมเกวียนแล้วนะครับ วัวรู้สึกวัวแต่ละทีมค่อนข้างจะ ไม่ค่อยตกใจนะครับไม่ค่อยตกใจเพราะว่าเขาผ่าน งานมาอย่างโชคโชน สวัสดีครับป๋ายืน อยู่เล่มไหนเนี่ย อ๋อเล่มนี้ใช่ไหม นี่วัวป๋ายูนนะครับป๋ายูนหนองพับ
อยู่นี่ บนเนี่ย
เอาไออาร์ตไปไหนล่ะปายุน
อันปะทลายร่วมมาเจอกันเลย
เลิกไม่มาช่วยอ่ะ สองคนเลยสามคนโอ้ทีม
จบเพิ่มยังถามมาจบ ถามมา
เนี่ย
ไม่เจอเลย
นี่ครับนี่ครับ วัวแต่ละทีมก็ค่อนข้างจะไม่ตกใจเพราะว่าเขา ผ่านการโชว์ผ่านการเดิน เทียมเกวียนในที่สาธารณะนะครับผู้คนมากมายก็ ไม่ตกใจนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลุงผู้ใหญ่ยุ่น ทีมนี้อ๋ออยู่เล่มนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโอเคนะครับ ลุงผู้ใหญ่ยูนะครับนี่ครับ ลุงผู้ใหญ่ยูหนองน้ำทายประธานชมรมวัวเทียมเกวียนเพชรบุรีนะครับครับครับ มากี่เล่มวันนี้ครับลุงผู้ใหญ่ยู
ทั้งหมด3 4 เล่ม
3-4 เล่มใช่ไหม
ที่ได้เขาให้ไปโน่นนี่จะว่า
อยู่ด้านหน้าแล้ว
ดีเลย
อ๋อ
พอดีฝนตกเปียกที่แค่หลังเลย
อ๋อไม่มีใครนั่งเหรอ
ฝนตกเปียก
ก็เลยไม่มีใครอยากนั่งเลย
เดี๋ยวไปกัน
อ๋อเดี๋ยวไปที่โน่นเลยใช่ไหม ไปนี่เคยเปิดงานอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวผมเดินก่อนเดินดูก่อน ลงไปนู่นก่อนนะครับครับ นี่ฮะ แต่ละทีมสวยงามนะครับสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม
FC ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตัดรออีกแป๊บนึงตัดรออีกแป๊บนึงเบอร์อีกเบอร์ แก้วได้
อ้าวโอ้คู่นี้ก็สวย นะครับคู่นี้สวยนะครับ เดี๋ยวผาชมเลยครับฝั่งโน้นอีก เนี่ย ร้อยกว่าคู่คนนี้นะครับร้อยกว่าเล่มวุฒิ เวียนร้อยกว่าเล่ม108 เล่ม สวัสดีครับ เดี๋ยวพาชมฝั่งโน้นก็สวยครับฝั่งโน้น สวัสดีครับ อ้าว เอานี่เอาอยู่คันเล็กเหรอ อ๋อจิ๋วไอ้จิ๋ว นี่ฮะจิ๋วดูไอ้จิ๋วครับ
อยู่ท้ายขบวน
เขาไม่ตกใจใช่ไหม ไม่ยุ่งเลยผ่านงานมาอย่างโชกโชน <laughs> เนี่ยไอ้จิ๋วนะครับหาดูยากนะครับวัวเทียมเกวียน เทียมเกวียนเทียมไถได้หมดนะครับเนี่ย สวยงามมากสวยโอ้โหเขาไม่ตกใจเลยเนาะ โอ้โห คู่นี้ใช้ได้เลยคู่นี้เทียมไถเขาก็โอ้โห เดินดูเดียวเดียวเดียวใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไปทางนู้นก่อน อ๋อเอ้านี่ก็เล็กเหมือนกันครับ เล็กขึ้นมาหน่อยอันนี้ครับ เล็กเล็กมาหน่อยเล็กหน่อย เดี๋ยวพาชมหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย
ขบวนพร้อม
เป็นร้อยเล่มเลยท่านผู้ชม
พร้อม 90% แล้วนะครับ
เป็นร้อยเล่มนะครับ
พร้อม 90% แล้ว
นี่ก็รุ่นกลางนี่รุ่นเล็ก
พร้อม ครับ พร้อมแล้วส่งข่าวแล้วครับทางนู้น
อ๋อ บัญชาการอยู่ตรงนี้เหรอ
มันไปได้ไม่ไกล
อ๋อแล้วฟังข้างหน้าก็ได้ยิน
ทางโน้นมีใครประสาน
โอเคโอเค อ๋อนี่ครับ ครับโอ้เยอะมากนะครับเดี๋ยว เดินที่สุดเลยนะครับเดินที่สุดเลย ทีมงานป๋าชวนใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อวันนี้ป๋าชวน
ครับ
มีคนแนะนำว่าเอามากี่เล่มวันนี้ป๋าชวน
5 เล่ม 7 คนครับ
5 เล่ม 7 คนมีเล่มไหนบ้างเนี่ย
มีใบโพธิ์เนี่ยผมทางนั้นเลยเนี่ยถ่ายข้างหลังแต่เนี่ยที่มีใบโพธิ์ที่แป้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่เขาป๋าชวนหมดเลยเหรอเนี่ย เนี่ย
ครับ
อ๋อตัวนี้ก็ใช่อ๋อ
เราก็ไล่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 ไปเอาไปเลยไปเลยครับ
อ๋อทีมงานป๋าชวนใช่ไหมเนี่ย
เลยครับเลย
ป๋าชวนลาดลีป๋าชวนโคกปิกเนี่ย เห็นบอกว่า ป๋าชวนนี่ชอบมากเลยวัวเทียมเกวียน เนี่ย โอ้ย จิ๋ว
ยังไม่มาครับท่านยังไม่มาตอนนี้เราก็พอเก็บทุกเล่มเลยนะครับเหลืออีกนิดหน่อย
จิ๋วมากี่เล่มป๋าชวน
จิ๋วมา5ครับ
มาเล่ม
มามา2 7 เล่ม
อ๋อใหญ่ๆอยู่ไหนบ้างใหญ่
ๆนะเดี๋ยวจะไปเจอเนี่ยรูปใบโพธิ์นี่จะมีครับ
ใบโพนี่ใช่หมดเลยใช่ไหม สวัสดีครับ
จำผมได้ไหม
จำได้
ที่ลูกที่เก่งแกงข้าวว่านจำได้ไหม
จำได้ ลอยลอยจำได้อยู่
เนี่ยที่
นู่น
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวยิงเออ โน่นอยู่โน่นอยู่ราชบุรีด้วยนะ
ตอนนี้มาอยู่นี่แล้ว
มันอยู่ไหนอะ ทำไมอะ อ้าว
บ้านเราไทยคือยิงได้นี่
เออไปถ่ายคือยิงไอ้นี่จำได้อยู่ มากี่เล่มวันนี้
มาเล่นตัวแต่กล้วยกล้วย
กล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่เล่มที่3
แล้ว อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว รุ่นที่3ใช่ไหมตะกล้วยตะกล้วย อ๋อ มาตั้งแต่ กี่โมงอะ
มาแล้วมีเกียร์สี่ก็มาเล่มที่5
โอ้โหรอนานเลยนะวันนี้เนาะ ถ้าฝนไม่หยุดแย่เลยเนาะ หนักกว่าเก่าเลย โอ้ไปผมเดินไปก่อน ครับ ครับโอ้เจอ ทีมงาน ราชบุรี นะครับ
บอกผมด้วยนะครับ
ที่โคกก็คนละ เข้าใช้แป้ง
ครับพาชมทุกทีมงานเลยนะครับ
เดี๋ยวคนจะตก
เอ้าสวัสดีสวัสดี โอ้ชมทุกทีมงาน
เปิดครับ
อ้าวสวัสดีเอ้าสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้โห นะทีมงานใกล้ๆตรงนี้เอง ใกล้ๆตรงนี้เองไม่ไกล เนี่ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น โอ้ยังไม่หมดดีครับยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ย เป็นร้อยนะท่านผู้ชม
ที่ว่างเปล่า
นี่ครับเนี่ยโอ้ โหท้ายกระบวนอีกไกลเนี่ยสะพานเนี่ย โอ้ เนี่ย รอจนเมื่อยเลยเนาะ ตั้งแต่ฝนตกจนหยุดตกเลย นะครับ ทีมงานวัวเทียมเกวียนเนี่ยมาเพราะใจรักนะครับมาเพราะใจรักเท่านั้นเลย เดี๋ยว เล่มนี้เหรอ สองเล่มใช่ไหม อ๋อ โอเคโอเค
ไปนั้น
ทำไมออกมาตรงเนี้ย
ครับมัน
อ๋อ
ไม่ก็ต้องหมา
อ๋อต้องหมาเอาของใหม่เหรอเนี่ย อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพาชมเราพาชมหมดยังเนี่ย เยอะมากเลยเนาะ เยอะเยอะจะหมดหรือยังเนี่ย หมดยังเนี่ยยัง ยังเยอะด้วยโอ้เดินไปกิโลเลยเนี่ย โอ้ตายตายตาย ให้ดูทุกทีมนะครับทุกทีมที่มาวันนี้ ทีมงานไหนก็ดูกันเอาเอง นะมาทุกทีมโอ้เยอะเลย เนี่ยโอ้มืดละมืดละ ให้เห็นเลยนะครับทุกทีมเลย อ๋อป๋าเป็นไง หิวข้าวยัง แย่เลยฮะ โอ้ตัวเล็กขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครับคนขับ
คนขับใช่ไหมอ๋อคนละขับคนละขับ อ๋อเนี่ย
โอ้โห
โอ้ทีมงานนี้ทีมงานนี้
คนไทยโบราณคนไทยแบบโบราณ
โบราณโบราณโบราณนะโบราณมาดูเทียมเกวียนมั่ง มาดูเทียมเกวียนมั่ง อ้าวอ้าวอ้าวยังหมดเดี๋ยวเนี่ย โอ้ โอ้ ทีมงานจากที่ไหนกันเนี่ย จากที่ไหนจากเพชรป่ะ
มาจากบ้าน
คู่ครับคู่
อ๋อโอเคโอเค เนี่ยครับสวัสดีครับไปจากไหนเนี่ย อ๋อน้องพับตัวนี้ อ๋อปายุนอยู่ตรงนี้ครับ เอ้าอยู่ข้างหน้าก็มีเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย อ๋อทำไมมาอยู่ห่างกันไกลจังอะ อ๋อแล้วอ๋อเขาจัดให้ใช่ไหมอ๋อดีของปายุน โอเคโอเค เนี่ยครับ โอ้ จากไหนครับเนี่ย ราชบุรีเพชรบุรี เพชรบุรีอ๋อ ตกใจนิดนึงตกใจนิดนึง ครับ พร้อมเดินแล้วมั้งเนี่ยพร้อมเดินแล้วใช่ไหม เดินแล้วก็เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินแล้วครับ เริ่มเดินแล้วครับเดี๋ยวต้องหลบเผื่อวัวเขาตกใจ เริ่มขยับ
นี่ตลอดข่าวเนี่ยนะ
ตลอดครับตลอด
จำลุงเหี่ยวได้ไหมเนี่ย
ลุงเหลียว
จะค่อยเพชรดานจำได้เปล่า
ลุงเหลียว
เพชรดานหน่อยเชษนะที่ว่าไปกับใจเองจำได้เปล่า
ใจเอง จำได้ดิ
เนี่ยเพชรดานอยู่ข้างหน้านะตัวไหนนะ
อยู่ ตัวไหนเหรอ
ตัวไหนนะจำไม่ได้หรอ
ลุงเหลียวว่าวะ
อ้าวเนี่ย
เอ้า ลุงเหลียวโอ้ ผมจำไม่ได้
โอ้นี่ถ้าอยู่นะถูกต่อยฟ้าหมดแล้ว
ใช่ลุงต่อย นี่ก็จำได้อยู่เลยจำได้อยู่ลูกชาย
ก็ที่เขาไอ้นี่ไงซื้อน้ำตาลเมืองเพชรไปยายรวยอะ
จำได้พอรู้แล้ว
นี่จำได้อะ
จำได้แล้ว พอใส่หมวกครับผมตอนนั้นไม่ใส่หมวกเนาะ ก็ลุงเหลียว
เนี่ยเพชรอยู่บ้านไหนนะ
ป่าไหน
เนี่ยบ้านไหนเนี่ย
เล่มไหนเล่มไหน
เนี่ย ไปเลยรถชนพี่ก่อน
ไม่เป็นไรชนได้
ชนพ่อพี่หลัง
แต่ละเอาให้ถูกเลยเอาให้ถูก
เนี่ยตัวไหนจำไม่ได้
แล้ว เจอทีมงานลุงเหลียววันดาโอ้
ใช่ใช่
นี่ครับเล่มนี้ใช่ไหม
ไอ้นี่ของผมนี่
อ๋อตัวไหนใช่ไหม
นี่ไง
เนี่ยอ้าว นี่ฮะ
คอยดูนะลุงเรียกว่าดาวนะ
ทีมงานลุงเหลียววันดาวเนี่ยเพชรดาน เนี่ยเพชรดานโอ้ เนี่ยวันนี้มาเทียมนะวันนี้มาเทียม
จะว่าให้250,000ไม่ขายอ่ะเดี๋ยวยกชุมให้อ่ะ
เลย
จริงจำไม่ได้ละ
จำได้อยู่จำได้อยู่ เนี่ย มากี่เล่มมากี่เล่มของลุงเหลียว
ของผมมา10 เล่มทั้งหมด
10 เล่มเลย
เนี่ยตั้งเล่มเนี่ย ไล่ทุกเล่มเลยไล่ทุกเล่มเลย
อ๋อ
อยากให้เล่าทีนึง
<laughs> ถ้ากินเหล้านะลิ้นพันกว่านี้นะตอนนี้โอ้ยผมไม่ดื่มพูดเล่น
เนี่ยเล่ม
ผมไม่ดื่ม
เนี่ยเล่มนี้มาครับ
เล่มนี้
เนี่ยผมมา10 เล่ม
เลยอุ้ยมาเยอะเนาะ
มาช่วยเขา
อ๋อ